ساعات أجلس لحالي أقعد فيها أفكر، أتذكر أشياء كثيرة كنت فيها معاك مقصر، أتندم على كل لحظة ذرفتي فيها عشان الدمعة علقتي فيا آمالي كنت تقيدي في دربي الشمعة.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนี่เลยค่ะเก้าอี้ MADFOX Marble นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่ขายดีที่สุดของทางร้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ พกพาง่ายสะดวกสบายสะพายก็ได้ค่ะ วัสดุเป็นโครงอลูมิเนียมนะคะ ผ้าเป็นไนลอน หกร้อยหกสิบ ดี ค่ะก่อนจะนั่งทุกครั้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องล็อกตัวล็อกด้านหลังแบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือรูปลักษณ์ของเก้าอี้ MADFOX Marble ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งสีครีมสีดำเลยนะคะ น้ำหนักเบามากเลยค่ะ เพียง สี่จุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ
ساعات أجلس لحالي أقعد فيها أفكر، أتذكر أشياء كثيرة كنت فيها معاك مقصر، أتندم على كل لحظة
ตัวนี้เป็นรางสไลด์นะคะ ปรับได้ถึง สาม ระดับเลยทีเดียวค่ะ
في دربي الشمعة. يا عمري أبغاك تكون أحسن واحد في الكون، هذا كلامك ليا ولأجل
เดี๋ยวเราจะลองปรับให้ดูทั้ง สาม ระดับเลยค่ะตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ ไม่เกินนี้นะ
Tap, tap, tap in. Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an eight-figure nigga. Face on zaddy, pockets on jigger. You better get the card and make it swipe like Tinder. Private villa in the fur chinchilla. When he posts me, all the house get sicker. Up for a killer, I don't need fillers. Never been a lame,
ก่อนเก็บทุกครั้งนะคะ ก็อย่าลืมดึงตัวล็อกขึ้นด้วยนะคะ
I'm still Wiz. Niggas got me in that mood. How they hating when they know that I'm that dude?
เก้าอี้ MADFOX Marble นะคะ รับประกันโครงสร้างสินค้าถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียวค่ะ หากใครสนใจนะคะ หาซื้อได้ที่ร้านในเครือ MADFOX เหล่านี้เลยค่ะ
ساعات أجلس لحالي أقعد فيها أفكر، أتذكر أشياء كثيرة كنت فيها معاك مقصر، أتندم على كل لحظة ذرفتي فيها عشان.